แม่สามผู้หญิงสามคนนี้เขาเป็นเขาเชื่อ
เป็นแม่นางตะเคียนค่ะลูก นี้เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดปรอยๆแล้ว วัดบางชันค่ะ เราอยู่ที่วัด ขั้นตอนการไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดบางชันนะคะ ครึ้มๆลงเม็ดแล้ว
อย่า
ค่ะ นี่ครับพบท้าวเวสสุวรรณ มีสี่พระพักตร์นะคะ ด้านหน้าขอเรื่องการเงินโชคลาภ ด้านขวาขอเรื่องการงานการเรียน อำนาจบารมี เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ด้านหลังขอเรื่องความรักครอบครัว ด้านซ้ายขอเรื่องสุขภาพ
แม่ตัวนั้นคือตัวอะไร ยักษ์เหรอ
ค่ะ
ยักษ์น้อย ยักษ์น้อยด้วย
ค่ะ พพ
แม่
พญาปุริศาสจะมีสองฝั่งนะคะ
เชือกเชือกอันนั้นไง นั่งแบบนั้นอ่ะ
เป็น องค์ที่เชื่อมระหว่างท้าวเวสสุวรรณไงคะ คาถาบูชาพญาปุริศาส
หมายถึงข้างบน
อ๋อ เป็นสายสิญจน์ค่ะ มองไม่เห็น
แม่อยู่นู่น ระวังนะ
เจ็ดสอง
มุดเข้าไปอยู่ใต้เลยระวัง
ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสอง
ว้าว
มันเป็นรูปหัวลาบูบูซะแล้ว
ปลากินกันใหญ่
อุ้ยขึ้นไปเลยเหรอ ชิดึบ
อ่ะโยนไป
ย้ายมาให้บนสะพาน
เอ อดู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  ไหมเห็นปลาไหมเห็นปลาไหม โยนไป เดี๋ยวดูติดก่อนเดี๋ยวต้นคมแล้วอะไรร่วงปุ้มลงไป
ใหญ่ถุงใหญ่เลยนะเนี่ย สามสิบห้าบาท
จบข่าวเลย
อ่ะ
ไม่ดึงให้เรา
ปุ้มบุ้ม ไม่ฉีกเลย อิ่มแน่ๆเลย เขาจิกๆเอาน่ะ
ไปดูปลา
จะโยนไกลหนู
กระจุยเลย
ชุบ
จะโยนไกลมากๆด้วยนะ
เออค่ะค่ะค่ะ
โน่นดูปลาโยนไปไกลๆเลย
ขอมาม่าอันนึง
หนูจะโยนไป
ปลาโยนไปไกลๆ
โอ้โ
ไกลๆเลย
เลย
ห
หนูจะโยนไป
นู่นลุมกิน
ขออันนึงค่ะ
ไกลๆเลย เฮ้ยไม่ไกลอ่ะ
ขนมปังที่เนี่ยไม่ดำด้วยดี
เฮ้ย
ผมไม่ได้ปิ้ง
อ่ะอ่ะน้องน้อง
เจ๋ แกล้งปลา
อึ๊บ เอ้ยยังไม่ทันหยิบ โอ้โห โยนยังไงเนี่ยให้หล่นอยู่ตรงนี้ โอ้ยเอาไปเอาไป เอาที่ป้าลูก
ตุ้มโต
อืม
จ้า
อย่า
เออหัดเฟี้ยงเนี่ยเหมือนโยนลูกบอล เออชอบชอบ
หนูจะโยนตรงนี้บ้าง
สนุกสนุก สนุกสนุกสนุก
เอาเลย
นี่ อันแมว
สาธุสาธุ
นี่หนูจะให้มันกินแบ่งกันกิน นี่ <laughs> แม่ตะกี้หนูตลกมากฟ้าตะกี้หนูตลกมากเลยอ่ะตอนที่หนูฉีกขนมปังข้างบนใช่ไหมแล้วมันฟิวฟิวลงไปอะค่ะ
ค่ะ
อ่าหมดแล้ว
นี่ คือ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 